สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงมัสมั่นไก่เนาะค่ะพี่น้องเป็นเมนูอาหารไทยจ้ะสำหรับผู้ใดมักอาหารไทยเนาะค่ะแกงมัสมั่นไก่ของหนูเครื่องก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะมีหอมใหญ่เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำมะขามใบกะวานแล้วก็เอ่ออบเชยแท่งหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะค่ะแล้วก็ไก่หั่น หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้นะคะ แล้วก็น้ำพริกมัสมั่นนี่หนูซื้อสำเร็จรูปจากพี่น้องแป๊บนึงนะคะ ปิดเตาก่อนซื้อสำเร็จรูปเป็นของโลโบค่ะ พี่น้องสะดวกทันใจแล้วก็น้ำกะทิเนาะค่ะแค่นั้น แล้วก็สิ่งที่ขาดไปก็คือมันฝรั่งค่ะ พี่น้องพวกประเภทมันหนูหนูบ่มีเลยหนูก็เลยสิบ่ใส่เนาะค่ะก็จะใส่แต่หอมใหญ่เอาค่ะพี่น้องก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ พี่น้องทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำเลยค่ะซองหน่อยๆซองหนึ่งค่ะ พี่น้องเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆนะจ๊ะเอาละค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเข้ามาลงมือทำกันเลยค่ะหนูก็จะเอาน้ำพริกมัสมั่นนะคะ พี่น้องเอามาผัดกับกะทิกันค่ะนะคะหนูจะใส่หมดเลยค่ะ พี่น้องเอาละจ้าแล้วก็ใส่กะทิลงไปแล้วก็ผัดให้แตกมันค่ะให้แตกมันนิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะส่วนแกงมัสมั่นนะคะ พี่น้องที่ขาดบ่ได้ก็คือมะขามเปียกค่ะน้ำมะขามเปียกนี้มันต้องมีรสเปรี้ยวรสหวานนิดๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแกงกะหรี่ไก่ค่ะจะบ่ต้องใส่มะขามเปียกแล้วค่ะแต่เราเฮาจะเฮ็ดน้ำอังจาดค่ะแตงกวากับพริกซอยกินกับต่างหากเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ต้องใส่น้ำมะขามเปียกค่ะกะทิกับกะทิกล่องคือเก่าค่ะพี่น้องสะดวกสบายแม่บ้านยุคใหม่เด้อค่ะน้ำพริกแกงกับสำเร็จรูปกับพริกกับพริกกล่องค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวหนูขอผัดกะทิไปเรื่อยๆจนแตกมันกันค่ะพอกะทิเริ่มแตกมันนิดๆค่ะเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยหนูขออนุญาตใส่มือจับด้วยค่ะเอาละค่ะแล้วก็ตามด้วยใบกะวานกับอบเชยย่างละสินนะคะพี่น้องส่วนผู้ใดมีถั่วลิสงค่ะขั่วก็ได้ค่ะพี่น้องขั่วหอมๆก็เอามาใส่ไปนำค่ะแต่ว่าบ้านนี้เพิ่นบ่กินถั่วค่ะหนูก็เลยเฮ็ดเท่าที่มีเนาะค่ะพี่น้องเติมน้ำกะทิลงไปนี่ค่ะพี่น้องเติมกะทิสองร้อยสองร้อยค่ะพี่น้องสองร้อยห้าสิบนะคะเติมลงไปเบิดกล่องเลยค่ะแค่นี้ละค่ะแล้วก็เปิดไฟให้เดือดค่ะ เปิดไฟให้เดือดจักหน่อยนึงพอเดือดแล้วค่ะพี่น้องเติมน้ำลงไปค่ะน้ำเปล่าค่ะ เอ่อปริมาณกะกะเอาเด้อค่ะพี่น้องมักเข้มข้นมากเข้มข้นหน่อยนะคะส่วนมัสมั่นของหนูเนี่ยค่ะพี่น้องสไตล์หนูสูตรหนูเนี่ยจะบ่ยุ่งยากค่ะเพราะว่ามันจะเสียเวลาแทนในการเคี่ยวนะคะแต่ว่าเครื่องปรุงต่างๆนี่บ่ยากค่ะพี่น้องเฮาก็มีน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บนะคะใส่ลงไปแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นละค่ะพี่น้อง จะเป็นอันแล้ว ส่วนการเคี่ยวนี่อยากได้ให้เปื่อยๆแห้งๆก็เคี่ยวจัก สามสิบนาทีสี่สิบนาทีเพราะว่าอันนี้มันเป็นไก่ตู่ไก่พันธุ์ค่ะพี่น้องมันบ่แม่นไก่เหนียวนะคะต้มแป๊บเดียวก็เปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะหนูขออนุญาตต้มไปเรื่อยๆอีกจักคราวหนึ่งค่ะเดี๋ยวหนูจะพามาปรุงต่อจ้า เอาละจ้ะพี่น้องหลังจากหนูเคี่ยวไปได้สามสิบนาทีค่ะหนูก็จะทำการปรุง ก่อนอื่นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วย น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกนี่แล้วแต่พี่น้องมักเปรี้ยวด้วยค่ะหนูจะใส่จะสามช้อนนี้นะคะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนพูนๆด้วยจ้ะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แค่นี้ละค่ะพี่น้องก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าไก่จะเปื่อยเนาะค่ะพี่น้องส่วนหอมใหญ่ค่ะหนูจะแบ่งใส่ไปก่อนครึ่งนึงค่ะพี่น้องเพื่อจะเอาน้ำหวานเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปก่อนแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันเปื่อยไปกับไก่ค่ะพอจะสุกกินได้ค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ส่วนที่เหลือนะคะส่วนส่วนที่เหลือนี่หนูอาจจะบ่ได้ใส่ให้เบิ่งนะคะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีหยังเลยค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าไก่เขาสิเปื่อยถึกใจเฮาแค่นั้นค่ะพี่น้องเป็นแกงมัสมั่นที่ง่ายมากค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนสุกแล้วเรียบร้อยว่าเป็นจังไดจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้องแกงมัสมั่นไก่ค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะรสชาติก็จะเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆเค็มนิดๆค่ะพี่น้องอย่าเปรี้ยวโดดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบ่แซ่บนะคะนี่ค่ะอันนี้หนูขาดมันฝรั่งเลยค่ะพี่น้องบ่มีมันฝรั่งหนูใส่ได้แต่หอมใหญ่เนาะค่ะส่วนส่วนต่างๆค่ะหนูก็ใส่ตามสูตรของหนูค่ะก็จะมีใบกระวานนะคะพี่น้องหนูใส่ไปสองใบแล้วก็อบเชยหน่อยนึงค่ะ แล้วก็หนูก็บ่มีเครื่องเทศที่เป็นเม็ดเม็ดอหย่างที่เพิ่นเคยใส่เนาะค่ะหนูอาศัยเอ่อน้ำพริกสำเร็จรูปเอาค่ะพี่น้องมันก็เลยหอมหวนชวนกินค่ะ นี่ค่ะพี่น้องกินกับข้าวสวยหอนๆเอาอยู่เลยค่ะวิธีทำก็บ่ยุ่งยากนะคะเพราะว่า อันนี้อาศัยแค่เคี่ยวให้มันเปื่อยซื่อๆค่ะอย่างอื่นหนูปรุงให้เบิ่งก็จะมีน้ำมะขามเปียกผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลปี๊บแล้วก็ แค่นั้นละค่ะพี่น้องแต่ว่าค่ะผู้ใดมักถั่วลิสงเด้อค่ะ ที่จริงนี่แกงมัสมั่นไก่นี่ต้องใส่ถั่วลิสงขั่วลงไปนำค่ะค่อยสิแซ่บค่อยสิหอมครบเครื่องเนาะค่ะแต่ว่าของหนูนี่ดัดแปลงให้เออมันได้แบบว่า เอ่อเท่าที่เพิ่นกินเนาะค่ะคือคือเจ้านายหนูคือพวกหนูกินน่ะสิบ่กินบักถั่วนะคะเพราะว่ากินแล้วมันเฮ็ดให้ท้องอืดเนาะค่ะผู้เฒ่าเพิ่นท้องอืดก็เลยตัดบักถั่วออกไปค่ะพี่น้องก็เลยหน้าตาก็สิเป็นจังซี่ล่ะก็บ่มีมันฝรั่งนำค่ะพี่น้องปกติใส่ไปก็บ่ค่อยกินอยู่แล้วค่ะก็เลยบ่มีปัญหากับมันฝรั่งค่ะจะเน้นรสชาติความแซ่บเอาเนาะค่ะพี่น้อง รสชาติก็จะออกเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำมะขามเปียกเนาะค่ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นแหละค่ะพี่น้องเอาอยู่เลยค่ะนี่ค่ะข้าวสวยฮ้อนๆสำหรับผู้ใดที่มักแกงกะหรี่แกงมัสมั่นไก่จังซี่เนาะค่ะพี่น้อง ส่วนถ้าเป็นแกงกะหรี่นี่ก็อีกแบบนึงเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแกงกะหรี่นี่ถ้าเฮ็ดนี่สิบ่ใส่น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดน้ำอังจาดเอาแต่แกงมัสมั่นนี่สิใส่น้ำมะขามเปียกค่ะพี่น้องนี่ค่ะสีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาลุ้นเขามาเบิ่งเขามาแย่งกันค่ะมาเป็นหมู่เป็นพวกมากินข้าวร่วมผ้านะคะพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้กันละกันค่ะสักวันก็เป็นวันของเรานะคะพี่น้อง สู้กันต่อไปค่ะจะครบหนึ่งปีแล้วพี่น้องก็คือเก่าค่ะ ก็ยังบ่ย่อท้อสู้ต่อไปค่ะ มาจ้าแซ่บๆด้วยกันค่ะพี่น้อง